สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะพี่อูจะมาพากย์เสียงตัวเองนะคะคลิปนี้เนื่องจากว่าไมโครโฟนมันไม่ทำงานนะคะแล้วก็พี่อูไม่อยากให้เพื่อนๆรำคาญเสียงรบกวนภายนอกที่เข้ามานะคะ ก็เริ่มกันเลยค่ะนี่นะคะพี่อูใช้ ตะข่ายพลาสติกนะคะ เอามาทำเสาในวันนี้นะคะตะข่ายนี้นะคะพี่อูจะใช้ขนาดรูประมาณ1เซนติเมตรนะคะไม่ใหญ่เกินนี้แล้วก็ไม่เล็กกว่านี้นะคะเพราะว่าใหญ่เนี่ยเดี๋ยววัสดุที่เรากรอกไปข้างในจะหลุดออกมาแล้วถ้าเกิดเล็กเนี่ยรากมันจะเข้าไปได้ยากนะคะก็ใช้ประมาณ1เซนกำลังดีนะคะเราก็ ตัดออกมาตามขนาดที่เราต้องการว่าต้องการให้เสาเราเนี่ยใหญ่ขนาดไหนก็ลองม้วนๆดูนะคะ แล้วตะข่ายพลาสติกนี่หาซื้อง่ายค่ะตาม Global House ไทยวัสดุอะไรพวกนี้มีหมดนะคะ จากนั้นนะคะพอตัดแล้วเราก็เอา cable tie นะคะมัดทางด้านหัวก่อนแล้วก็ท้ายก่อนนะคะเพื่อที่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะทำงานง่ายละ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อู้เปลี่ยนกระถางต้นใหญ่พวกนี้นะคะแล้วก็ปั้นมอสไม่ไหวนะคะเพราะใช้ปริมาณมอสที่เยอะมากแล้วก็ มอสตอนนี้กำลังขาดตลาดด้วยค่ะก็เลยคิดว่าเอาดิน TGS มากรอกแทนนะคะแต่พี่อู้ไม่แนะนำให้ใช้ใยมะพร้าวนะคะเพราะว่าในใยมะพร้าวเนี่ยมันมีกาวลาเท็กซ์ที่เอามาเป็นส่วนประกอบในการทำนะคะ มันมีบอแรกที่เป็นส่วนประกอบในการทำ ซึ่งพี่อูไปค้นคว้าหาข้อมูลมาว่าเคยมีงานวิจัยที่ว่าสวนผลไม้สวนหนึ่งนะคะที่ตั้งอยู่ใกล้โรงงานที่ทำ particle ไม้ยางพาราที่มีการอัดกาวลงไปในแผ่นไม้นะคะทำให้สวนผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นนะคะใบเสียหายหมดเลยนะคะเนื่องจากว่ามาดูแล้วอ๋อมันโบรอนมันเป็นพิษมากนะคะ เพราะว่า จากกาวลาเท็กซ์ที่ใช้ในการทำ particle เนี่ยค่ะ แล้วพี่อุ๊ก็เลยไป search ข้อมูลดูว่าพิษของโบรอนที่ใช้ overdose ที่ว่าเป็นพิษกับพืชเนี่ยเป็นยังไงในอินเทอร์เน็ตนะคะใน Google นะคะเพื่อนๆลอง search ดูก็ได้โดยใช้คำว่า boron toxicity in plant นะคะ ก็จะมีรูปขึ้นมาเลยค่ะแล้วเพื่อนๆลองดูว่ารูปที่ขึ้นมาเนี่ยมันคล้ายๆกับพลูฉลุ ที่เราเจอกันไหมนะคะเพราะว่า พืชบางตัวฟิโลบางตัวอาจจะแสดงอาการไม่ชัดแต่ในพลูฉลุนี่คือชัดมากนะคะลองดูรูปเปรียบเทียบดูซึ่งถ้าจะใช้ใยมะพร้าวจริงๆก็แนะนำว่าให้ล้างกาวออกให้หมดนะคะแต่ที่พอล้างฉีดล้างกาวออกหมดแล้วเนี่ยใยมันก็จะพลุ่ยแล้วมันก็จะหลุดออกจากเสาไม้อะค่ะพี่อูก็เลยคิดว่างั้นลองเปลี่ยนเป็นมาใช้อย่างอื่นแทนดีกว่านะคะ ซึ่งไม้ชุดนี้นะคะพี่อูใช้กระถางที่โตขึ้นแล้วก็เสาที่ใหญ่เลยนะคะเนื่องจากว่าต้องการเลี้ยงให้ไม้ชุดนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างเป็นไซส์ที่ใหญ่ใบใหญ่ไซส์ยักษ์เลยอะค่ะ ก็เลยต้องเตรียมความสมบูรณ์ให้กับเสามันเต็มที่นะคะซึ่งจะใช้สแฟกนัมมอสเนี่ยมันก็ต้องเปลืองสแฟกนัมมอสมากเลยนะคะ สำหรับที่จะกรอกลงไปในเสาใหญ่อันนี้ก็เลยหาวิธี ใช้วัสดุอย่างอื่นมาทดแทนนะคะ ก็เลยมาคิดว่าดิน TGS GreenSoil นี่แหละ ก็ใช้กรอกลงไปในเสาได้เลยนะคะ แล้วพี่อูก็เสริมความแข็งแรงของเสาด้วยแท่งเหล็กพลาสติกอันนี้นะคะ เป็นแท่งเหล็กที่เคลือบพลาสติกนะคะ ที่เห็นนี่คือขนาด 150 เซนติเมตร พี่อูก็คือปักลงไปในกระถาง ช่องตรงกลางเพื่อเป็นแกนให้กับเสาอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็หมดปัญหาเรื่องความไม่แข็งแรงของพลาสติกไปเลยนะคะ รับรองเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเมลาโนไครซัม พี่อูต้องการเลี้ยงให้เป็นแบบไซส์ใบใหญ่ๆ เหมือนที่แบบว่าฝรั่งเขาโชว์กันนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ วันนี้จัดการย้ายจากกระถางเล็กมาลงกระถางใหญ่ขึ้น แล้วก็ใส่เสาอันนี้เข้าไปนะคะ และเดี๋ยวพี่อูก็จะกรอกดิน TGS GreenSoil ลงไปนะคะ โดยทั้งเสาที่เห็นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกรอกให้เต็มเสานะคะ คือเรากรอกไปถึงตรงจุดที่ว่ารากของต้นไม้เนี่ยถึง จากนั้นเราก็สามารถเติมดินลงไปได้เรื่อยๆตามความสูงของต้นไม้ เพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ยก็จะได้อาหาร ปุ๋ยที่แบบว่าสดใหม่ตลอดนะคะ ซึ่งเราสามารถจะเติมปุ๋ยละลายช้าอะไรหยอดลงไปด้วยเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ให้แน่นอนเลยอะยังไงก็พี่อูคิดว่ายังไงก็ไม่น่าพลาดที่จะไม่งามนะคะ ยังไงก็งามแน่ๆ เนี่ยค่ะ กรอกไปถึงแค่ รากถึงไหนก็กรอกถึงนั่นนะคะ เราเติมได้ทีหลังนะคะ เรื่องความแข็งแรงของเสานี่ถ้าเกิดว่าท่านไหนคิดว่า เหล็กแท่งเดียวไม่แข็งแรงพอก็อาจจะเสริมเป็น2แท่งได้นะคะสำหรับความสูงที่150เซนเนี่ยที่พี่อูทดลองแล้วแท่งเดียวก็เอาอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้นที่ใหญ่ขึ้นก็อาจจะเสริมเป็น2เหล็ก2แท่งนี่พี่อูคิดว่าแข็งแรงสุดๆค่ะ แล้วก็ไอ้เสาพวกนี้มันจะไม่เป็นสนิมด้วยนะคะเพราะมันเคลือบพลาสติกไว้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งข้างหลังนี้นะคะ4ต้นข้างหลังนี้คือวันนี้ที่พี่อูทำก็คือเป็นกรอกด้วยดิน TGS ทั้งหมดเลยนะคะ เอาไว้จะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเวลามันเลื้อยขึ้นเสาแล้วมันจะ ใบใหญ่สมบูรณ์ได้แค่ไหนนะคะ ไว้มาติดตามกันนะคะไว้พี่อูจะอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะพี่อูก็พากเสียงตัวเองนะคะ พากปากไม่ตรงเลยไร้ความสามารถสิ้นดีเพราะจำไม่ได้ว่าตอนที่ปากตัวเองกำลังขยับนี่พูดอะไรไปนักนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะสวัสดีค่ะ